นักแสดงจากเรื่องชายเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษขึ้นมาร่วมกันเลยครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยนะคะ
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
มากันครบทีมเลยหมอวัดขออนุญาตนะคะนุสนิยาฉันขอยืนข้างคุณหมอ
เบียดครับ
โอ้โห
พี่สมก็ได้
คุณโสม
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 วันนี้โสมิกาไม่อยู่นี่โสมิการอดูอยู่บ้าน วันนี้ก็หมอวัดตกเป็นของฉัน
โอ้โห
ชีวิตฉันดีอ่ะดีแล้วน้ำชาไม่ต้องมานะลูกเอาเป็นว่าแนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าใครแสดงเป็นอะไรกันบ้างในละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ
ครับ
ครับผมเจมส์มานะครับรับบทเป็นคุณหมอสัตวัฒน์ครับ
อยากป่วยกันหมดเลยนะครับคนดู แม่
น้ำใจสลบ สมาคมแม่บ้านทานเค็ม
ครับ
อยากเป็นโรคไตนะให้หมอดูแลรักษา
ใช่แล้วครับใช่ใช่
หมอคิวเปลี่ยนไตกันเลยนะครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
ครับ
ครับผม
ไปใครอยากเจอหมอต้องเป็นโรคไตก็กินเค็มไปเรื่อยๆนะคะน้องคิมบ้าง
ครับผม ครับผม
ไม่กล้าแนะนำตัวเลย
โอ้โห คุณอนุสนียา
ค่ะ Kimberley นะคะรับบทเป็นอนุสนียาค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับวันนี้ครับผม
เอามาอีกหนึ่งหนุ่มรูปหล่อ
ต่อไปเลยครับ ครับ
ครับผม Thakoon ครับรับบทชยากรครับ โอ้ ดีนะดีนะที่จ้างมาก่อนเนี่ย
ต่อกันเลยค่ะ
ครับผมเรื่องนี้มารับเชิญนะครับแจ็คเมทัศน์ครับผมรับบทเป็นคริสครับ
โอ้โห
นักแสดงเรื่องนี้ฮอตจริงๆมาที่นักข่าวสาวสวยค่ะอายกมลเนตรค่ะรับบทเป็นมิลันตีค่ะ
ครับ
นี่กระแสละครเรื่องนี้นะคะ ค่ะ มันซี้ดกันแบบถล่มทลาย
แหมวันนี้
คุยกันต่อกันเลยดีกว่านี่เรามีเวลาพูดคุยยาวๆวันนี้เขาบอกว่านักแสดงเรื่องนี้มาฮอตมากอยากคุยเท่าไหร่ก็คุยไปเลย
ครับผมสบายๆครับ ใช่ครับ
แล้วจัดเมาท์มอยกันเลยซะหน่อย
น้องคิมเบอร์ลี่นะครับรับบทเป็นคุณหนูใช่ไหมครับในเรื่องเป็นไงบ้างครับเหมือนตัวจริงไหมครับในบทครับ
ไม่เหมือนนะคะ
ไม่เหมือนนะครับ
ในเรื่องเคี่ยวมากค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนแบบผู้บริหารแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ของพระเอกค่ะ แล้วก็เลยจะเคี่ยวแล้วก็เข้าใจเขาผิดหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โดนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองหมดแล้ว
แปลว่ากระแสดีมากอะคนดูแล้วอินมาก
ใช่อินไม่รู้ด่าคิมเบอร์ลี่หรือด่า ไม่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูต่อไปมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ ใช่
จะเข้มข้นเรื่อยๆนะคะแล้วคนก็จะหลงรักอนุสัญญามากขึ้นตอนนี้ยังเข้าใจผิดกันอยู่
อืม ครับ
มาทางด้านน้องเจมส์บ้างเรื่องนี้นี่ก็แตกต่างจากเรื่องอื่นที่ผ่านมาเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
ครับผม ใช่แล้วครับแตกต่างมากครับเพราะว่าเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของผมครับผม
ว้าย จริงด้วยอ่ะนางกลับสู่ยุคปัจจุบันแล้วตอนนี้
ใช่ย้อนยุคมาตลอดนะครับ
ย้อนยุคไปไกลใช
ครับก็ส่นุกดีครับเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็เป็นบทที่โตกว่าอายุจริงๆประมาณหนึ่งครับแต่ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เหมือนเพิ่งรู้จักกันเพิ่งรู้ว่ามีหนี้เพิ่งรู้ว่าชีวิตแบบ
ครับผม
หมายความว่าเพิ่งรู้ว่าเนี่ยปัญหาที่เราต้องเจอมีอะไรบ้างแต่หลังๆหมอจะค่อยๆช่วยแก้ไขปัญหาให้ครับผม
ค่ะ ก็จะค่อยๆแบบรักกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะครับ มันมีอยู่ฉากนึงคุณผู้ชมครับ
อ้าว
พายเรืออยู่ดีๆครับมีอะไรตกน้ำก็ไม่รู้
ไว้พูดมันเป็นตัวอะไรสักอย่าง
ไม่เราไม่รู้ไงครับผมเป็นคืออนุสัญญาตกน้ำครับพอช่วยเขาขึ้นมาปั๊บ หลงรักเลยครับผม บอกว่าจะไปทะเลผมบอกไปทะเลทำไมไปไม่ได้ต้องอยู่ที่คือเขาเมายาครับผมครับเขาเมายาครับ
โดนวางยาในเรื่องนะคะ
เนาะ อ๋อเมายาในเรื่องนะครับ
ครับผม
ยาอะไรครับในเรื่องยาถ่ายป่ะครับหรืออะไร
หลงรักเลยอ่ะตกหลุมรักทันทีแหมแล้วทางด้านน้องอายนะ
ครับ
ครับผม
คะแจ็คแล้วก็ป๊อปกันบ้างนะคะเล่นเรื่องนี้นี่ยากไหมเอ่ยกับ character ที่ได้รับในเรื่อง
ก็จริงๆเหมือนจะเคยเล่นเป็นนักข่าวแล้วอะค่ะแต่ว่านักข่าวในมิรันตีตัวนี้เนี่ยนะคะจะเหมือนแบบชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากอะค่ะคนก็เลยจะรู้สึกว่า
ใกล้ตัวจริงนะ
ไม่ ใกล้
เราเล่น
มันก็คือในบทอะค่ะก็เราจะต้องแบบไปอยากจะรู้เรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนดูก็จะเอ๊ะนักข่าวนี่ร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้รอดูค่ะจริงๆอย่าเพิ่งเกลียดกันนะคะ
ครับ
อ๋อไม่เกลียดแน่นอนแล้วก็แจ็คกับ
ค่ะ
ครับก็เรื่องนี้ครับมารับเชิญมาวางยานางเอกนั่นเองนะครับผม
ป๊อปนะคะ มันยาว
วางยาจริงๆมาวางยานางเอกนะครับผมก็คือแบบว่าพาแบบว่าทำให้ชีวิตนางเอกเนี่ยพลิกผันไปเจอกับเนื้อคู่นั่นเอง
อ๋อต้องขอบคุณใช่ไหมครับ
วางยาปุ๊บเขาก็หล่นลง
ต้องขอบคุณผมนะ
ต้องขอบคุณ
น้ำแล้วนี่ก็หลงรักเลยอ่ะโอ้
อ๋อ
คือจริงๆถ้าเกิดใครเคยดูนะครับถ้าใครเคยดูเราสามคนนะครับ
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
เคยร่วมงานกันมาก่อน ในคุณชายรณพี
คุณชายรณพีนะคะ
ถูกต้อง
นี่เขากลับชาติมาเกิดแล้ว
บทบาทคล้ายๆกันครับผม
โอ้
จริงๆแล้วคุณหมอจ้างวานมายาวางยาหรือเปล่าครับ
เอามาจากโรงพยาบาลหมอนี่แหละ ค่ะแล้วคุณป๊อปบ้างล่ะคะ
ครับผมตอนรณพีก็ยังเป็นพี่อยู่ตอนนี้เป็นอาไปแล้ว
เป็นอะไร
ใช่แล้วเรื่องต่อไปอาจจะเป็นพ่อครับ
ว้ายตายตายตาย
ครับก็สำหรับเรื่องนี้ก็ยากเหมือนกันนะฮะสำหรับผมแล้วก็คือในเรื่องเนี่ยเราเนี่ยเป็นตัวปัญหาเลยเป็นตัวไปรักเขาเลยทำให้นางเอกเนี่ยต้องมาแต่งงานกับพระเอกเป็นตัวจุดไฟในเรื่องครับผมประมาณนั้น
เป็นตัวจุดไฟ
ใช่
ทำให้แบบนางเอกและพระเอกพระเอกก็หวานหมูเลยสิคะแอบหลงรักเขาอยู่แล้วอ่ะ
ครับผมแต่เราบอกเขาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหนี้เราครับต้องกี่ล้านนะคุณ
60 ล้านมีใครอยากช่วยใช้หนี้ไหมคะ
60 ล้านโอ้โห
ไม่ดังเท่าตะกี้นี่ <laughs> เสียงไม่ดังเท่าตะกี้
เริ่มเงียบไปเริ่มแบบว่า
ใส่ซองรวมกันมา
เริ่มเงียบไป 60
ขอ
ด้านหน้าเลยครับ
ได้ครับยินดีครับ
60 ล้านเงียบไปเลยไม่เป็นไรดีแล้วเขาจะได้แต่งงานกัน
ครับผม
เราต้องรอติดตามดูนะคะอย่างนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะฝากผลงานละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษกับแฟนๆช่อง3นะคะทั้งที่อยู่ที่ลานสดเพลินนี้แล้วก็ที่อยู่ที่หน้าจอที่บ้านด้วยค่ะ
ครับ
คุณนะก่อน
ค่ะก็
ไม่ต้องแย่งกันครับ
ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษตอนนี้ก็ออนไป3ตอนแล้วค่ะก็ใจเย็นๆนะคะรอดูการเจริญเติบโตของ character ทุกๆตัวในละครนะคะมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ครับผม ก็ฝากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษด้วยนะครับเป็นละครหลากหลายรสชาติครับผม ฝากคุณหมอฝากคุณนุชฝากคุณโสมิกาไว้ด้วย
ค่ะวันนี้มาเป็นตัวแทนน้ำชา
ครับผมพี่ป๊อปคุณอาสักหน่อยคุณอา
ครับผมก็รับรองนะครับเรื่องของเราเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จากตอนแรกเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าคนนู้นคนนี้คู่กันตอนหลังเนี่ยหักมุมแน่นอนเดี๋ยวติดตามชมครับ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยใครอยากจะเห็นแบบ part จิกหมอน part จิ้นนะครับผมมีให้ดูแน่นอนเรียกได้ว่าผมได้ข่าวมาว่ามีเยอะอะรอดูได้เลย รอแคปหน้าจอไว้ได้เลย
เรื่องจริงด้วย
โอ้โห
จูบจริงตบจริงลองดู
โอ้
ค่ะก็ตามนั้นค่ะที่ทุกคนบอกมาตามนั้นเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ง่ายดีนะครับ
สรุปได้รวบรัดและได้ใจความดีนะคะต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้ทีมนักแสดงจาก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ที่กับเราก่อนนะคะ